สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็ทำไมไม่เก็บขยะ ทำไมไม่เก็บขยะครับ
นี่แกอันนี้
ก็ เสี่ยนกเริ่มถอดแล้วนะคะ ถอดรถพ่อ อยู่เบื้องชิ้นส่วนนะคะ น่าจะคงสเต็ปเดิมสีชมพูแล้วก็ขาวมุก โอ้บ่าวนนท์
บอบอบอแมนบอแมนขาวมุก
ชี้ยัง เอาคือว่าแม่นขาวมุก
สีเหลือบ
สีเหลือบบ่ เหลือบยัง
รอชมรอดู
เอา
ให้ขาวมุกเหรอ
ก็สั่งมาสีขาวมุกของแก
แล้วแกว่าสีเหลือบ
ใครว่า
พี่นก
พี่นกว่าสีสีเหลือบบ่
แต่ไม่ใช่
สีเอฟเฟกต์หรือสีเหลือบ
มันไม่มันมันไม่มันเป็นเหลือบ เหลือบอื่นอะไม่ใช่เหลือบเหมือนเขา
บ่
เหลือบเดิมอะสีนี้แต่เป็นเหลือบ
เหลือบแบบจะสมัยเก่าที่เราเคยทำนั่นบ่
ไม่ก็สีขาวนี่แหละแต่มีเหลือบ
เออก็นั่นแหละ ก็สีขาวนั่นแหละ ขาวมุกเหลือบ อันนี้คืออะไรมัน
กาวสามเอ็ม
อู้มันหนาขนาดนี้เลยบ่
น่าจะสั่งน้ำยาไอ้ที่มันเห็นในเฟซแล้วมันฉีดแล้วมันก็เอาผ้าเช็ดฟึบไปเลูย
ฟ นั่นบ่
ไม่ก็น้ำยาที่มันเอาฉีดแล้วเอาผ้าเช็ดฟึบมันก็ออกเลย ต้องมานั่งถู
แค่ดีๆนะเดี๋ยวเป็นรอย
เสร็จละ
เอาอะไรแค่นะ
ไอ้ควงเหรอ
เป็นรอยต้องขัด
ก็ใส่แบบนี้แหละมันก็ขาดขาดขาดไปเลย
อืม นี่ก็เป็นแผนก แผนก แกะนะคะ ตอนนี้ก็ได้แค่แกะนะคะก็ รอดูความคืบหน้าค่ะ เรื่อยๆเนาะ ก็อัพหลายช่องนะคะหลายช่องอยู่นี่นะคะ ก็เลือกดูเอาค่ะ
กว่าจะทำเสร็จอะเขาดู โอ้โหมันเกะขนาดไหน
<laughs>
ถ้าไม่มีคนเกะไม่เสร็จหรอกพี่ยามร้อน
เยีย มันร้อน
ผมมาลวกมืออะ
เหรอ แนวเนี้ย
เป็นรอยพี่เนี่ยมันจะเป็นรอยแบบเนี้ย มันเป็นเยอะ
นะ
ผมว่าแบบเนี้ยออกดีกว่าถ้าถูๆไปเรื่อยๆมันก็ออก
อืม เราไม่ต้องกดแรงไง แล้วก็เอาความร้อนช่วย โยโย่มือไหวไม่ต้องทำให้แรงอ่ะ นี่
เสร็จไปอีกแล้วครับหนึ่งตัว
โอ้ยเหลืออีกสามตัว
ตัวเนี้ยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
<laughs> เหรอ
ยี่สิบนาที
เหี้ย งานสบายรายได้ดี
ไม่มีรายได้หรอก
เอารายได้เลยบอกพี่ผมช่วยผมขอค่าแรงนะมันสิพ่อพี่ก็จะบอกว่าพี่ก็ทำฟรีเหมือนกันพี่ก็จะบอกว่า <laughs> เราไปดูเสี่ยนกค่ะ เราจะมาเก็บขยะนะคะทุกคนนี่ หลอกสามเอ็มออก เรามาเก็บขยะนะคะ ถอดออกแล้วก็ต้องล้างค่ะดูฝุ่นนะคะทุกคน นี่ หลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะรถคันแรกหัวคาซีในบ้านนะคะ คันแรกเลยหลังจากที่พ่อขายรถหกล้อให้เสียเนกนะคะก็จะเป็นแกก็ไปซื้ออยู่ สระบุรีเฮ้อไม่ใช่สระแก้ว สระแก้วบ่เพาะ เนาะ ใช่ไหม
ปราณบุรีอะไรนะปราณ
เที่ยวอะไรไปทางเทพ
อะไรวะร้านไหนที่ไหนวะ
รังสิตวะ
เราซื้อที่ไหนฮะ ฮะ
โอเค
น้องแข ซื้ออยู่น้องแขนะคะ อยู่ร้านมอมอเตอร์อะไรหรอก จำไม่ได้เลย
ไทย
มอเตอร์อะไรหรอกข้างข้าง ปั๊มแก๊ส
วันนี้เขาย้ายไปเปิด
ไม่เขาอยู่ที่เดิมรถเสียนี้ก็ออกออกร้านเดียวกันกับของพ่อนะคะเมื่อก่อนหัวมันก็จะอยู่พาเลทหัวนะคะทุกคนคาซีมันก็จะอยู่พาเลทคาซี พวกแหนบพวกอะไรล้อเนี่ยมันก็แยกแยกกันอยู่นะคะทุกคนเมื่อก่อนนะสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาฉันเอาหัวนี้นะฉันเอาคาซีตรงนี้นะ เออฉันเอา ไอช่วงล่างมันอันนี้นะแหนบอันนี้นะคือเดินเลือกเอาค่ะทุกคน เดินเลือกเหมือนตลาดนัดน่ะจริงๆเมื่อก่อนน่ะ
พี่นกบอกว่าพี่กวาง
อ้าว เอาเดินเลือกเดินเลือกทุกวันนี้นะประกอบมาเลยค่ะหัวคาซีประกอบเลยเมื่อก่อน
เลือกได้ แต่ต้องไปเลือกที่ญี่ปุ่น
เมื่อก่อน <laughs>
ไม่เลือกตรงไอ้ที่เขาแยก
เมื่อก่อนขึ้นท่าเรือมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขึ้นจากท่าเรือปุ๊บส่งร้านประกอบเลยค่ะ ทุกวันนี้นะหาที่หาจะซื้อแบบนี้ยากแต่แกหาได้ดีหาได้สวยเครื่องสวย หลายปีแล้วทุกคน นะคะนี่ก็ สภาพที่เราเอาน้ำประปาล้างนะคะทุกคน โอ้น้ำน้ำบาดาลล้างนะคะมันก็จะกัดแบบนี้นะ จะขี้รีนะคะ อันนี้ก็น่าจะครอบเหรียญนะคะใน ในอนาคต เพราะว่านี่ทำสีรอบสองนะคะนี่ สนิมมันกินพี่น้อง สนิมมันกินนะคะ อ๋อรถพ่อก็ไม่ได้ครอบนะ เนี่ย เห็นปะ พื้นไอ ตรงเสามันไม่ได้ครอบเห็นไหมทุกคน คือรถรถ รถที่ทำให้ลูกค้าทุกคัน คือรถแกเป็นรถคันแรกที่เราทดลองทำนะคะ ก็คือเป็นคันแรกนะคะ ที่เราทำปูเลตปูอะไรก็คันแรกค่ะ เนี่ยพื้น ปูเองนะคะ ไอเสาไอเสาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้ครอบนะ ทุกวันนี้ครอบหมดค่ะ ครอบเฉพาะไอ ถึงกระบะนะคะ ก็ เป็นงานชิ้นแรกนะคะ ของเสี่ยนกเราก็จะเก็บขยะไปด้วยนะคะทุกคน ไอ้อ้วนมันไม่เก็บ แกก็มาไว้ขนนะคะ ขนวัวขนควายไปตลาดแต่สมัยแต่ก่อนนะคะ สมัยนี้ก็ ไม่มีงานไปไหนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เก็บขยะนะคะ ไปด้วยค่ะ มันปลิวไปมันยากทุกคน มันต้องเดินตามไปเก็บ ทำปุ๊บเราก็เก็บ เก็บไปด้วยนะคะ รักษาความสะอาดช่วยกัน แดด บรรยากาศก็จะ ร้อนอบอ้าวนะคะ
พี่ผมเอาน้ำเหมือนเดิมด้วย
เอาน้ำอะไรเหมือนเดิม
น้ำสีม่วง
ใครจะรู้จักทำก็ตัวเองทำคนเดียว พี่จะไปรู้จักทำไหมเอาจอ
ก็ใส่บลูฮาวายสักประมาณเท่าเนี้ยแล้วก็ใส่แดงน้ำแดงเท่านี้
โอ้ ตัวเองทำกินเอง
แล้วก็ใส่โซดา
ตัวเองทำกินเองแล้วมาให้พี่ไปทำให้ ไอ้คิดว่าพี่จะทำได้เหมือนเดิมเหมือนเองทำไหมจะเอา
มันใส่ใส่แค่นิดเดียวอ่ะให้มันอยู่ในแก้วแค่เท่านี้ก็พอแล้วไม่ต้องหวาน
<laughs> อ่า อ่า ต้องหวานนะ แล้วแล้วลองเปลี่ยนก่อน ลองเปลี่ยนเนาะ เอาเอา
เปลี่ยนอะไร
เอาน้ำไอ้นั่นอยู่ข้างล่าง น้ำแดง
น้ำอะไร
เอาบูฮาวายอยู่ข้างบน
ก็เปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนเมื่อวานแล้วมันก็เข้ากันเลย
เมื่อวานใครทำเอากี่กี่แก้ว เมื่อวานใครทำกี่แก้ว
ผมทำหนึ่งแก้ว
แล้วใครอีกไปชงอีกหนึ่งแก้วนะของใคร
ไม่รู้พี่นันหรือเปล่าไม่รู้หรอก ชงให้พ่ออะไรของพ่อเนาะพ่ออุ่นเนาะหรือว่าแม่นี่แหละไม่รู้เหมือนกัน
อืม
พ่อตอนนั้นพ่ออุ่นเหรอ
เราต้องใช้เวลาในการแกะนะคะชำแหละ ชิ้นส่วนที่ <laughs> ดูดูมันทำ <laughs> มันต้องแยกสมองนะทุกคนข้างนึงก็ต้องแบบมันลมร้อนมันจ่อไว้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวสีมันเนี่ยก็คือแบบต้องสายสายเหมือนใดอ่ะ อืม ซ้อมนะคะ ซ้อมเป่าผมให้สาวนุ่นแบบนี้แหละ
นี่เอาเนี่ยไปเป่าแล้ว <laughs> ติดไฟเลย
<laughs> อืม ร้อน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  <laughs> ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆค่ะ ช่องพี่นนท์รถดำซิ่งสาวนนท์ดำซิ่งแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะสาวโบสายลุยนะคะ
บ้านฟาร์มมี
แล้วก็บ้านฟาร์มมีสกุลนะคะ ช่องเสียนิก แล้วก็ช่องจอมช่องเสียนกนะ <laughs> ว่าเรนเดอร์พี่น้องเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ้งเรื่อยๆนะคะ ว่า
ต้องโต
คันนี้จะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ ช่างบอกแล้วว่าใช่ขาวมุกมาสั่น มันจะเป็นสีอย่างเนาะหรือจะเป็นสีเหลืองเหลือบทองหรือสีอ๋อเบา
อ๋อรู้ ไม่สีเหลืองมันน่าจะเป็นรถการไฟฟ้า
<laughs>
สีเขียวก็รถขยะอย่าหาทำนะ
สีส้มรถอะไร
สีส้มรถการไฟฟ้า
ไม่โอ้สีสีแดง
ไม่สีส้มรถเทศบาลบอก
สีแดง
สีแดงรถดับเพลิง
<laughs> แล้วสีอะไรเจ้ายังจำไม่ได้
สีขาวรถพยาบาล
อ่าสีชมพู
สีชมพูรถอะไร
อ่ะพี่เอาทั้งหมดมารวมกัน
ไม่อันนี้รถธรรมดา
เออ นั่นแหละ
สีเหลือบรถธรรมดา
<laughs> บอก
ถ้าเป็นสีแบบสีเหลืองก็รถการไฟฟ้าสีส้ม รถ
สีแดงรถทรู
รถการถนนเนาะ
<laughs> อ๋อพี่น้องว่าไรยายห้างเวียดนามให้บ่าวนุ่นก่อน สำบายดี สวัสดีค่ะ